ในเขตป่าลึกของประเทศไทย ที่ซึ่งธรรมชาติยังคงความอุดมสมบูรณ์ และความงดงามตามธรรมชาติ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า คือผู้ที่รักษากฎหมายและคุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติ พื้นที่ป่าไม้ และป่าสงวนของประเทศ ดูแลในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า อุทยานแห่งชาติ วนอุทยาน รวมถึงคุ้มครองพื้นที่ทางบกและทางทะเลของประเทศไทย ต้องทำงานอย่างหนักในการปกป้องผืนป่าจากการบุกรุก และรักษาความสมดุลของระบบนิเวศจากภัยคุกคามต่างๆ ท่ามกลางการทำงานที่ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย
ก็อยากจะขอขอบคุณที่ ท่านนะให้ความสนใจกับเจ้าที่ที่อยู่ ในป่านะใช้ชีวิตลำบากหน่อย ก็ ทำให้เจ้าที่ มีความรู้สึกและ ยินดีตื่นแล้วก็ มีความภูมิใจนะที่ว่าท่านได้ มองเห็นความสำคัญของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสัตว์ป่า พวกป่าไม้พวกทั้ง ไฟป่าทั้งอะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็อยากจะขอขอบคุณท่านนะ ที่ ให้ความสำคัญ กับเจ้าหน้าที่ของเรา ก็เจ้าที่ทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้เขาก็ เสียสละนะ ก็ รักษา พวก พื้นที่ของถือป่ามรดกโลกผืนสุดท้ายของ ประเทศไทยเราแหละ ก็ทุกคนก็ ให้ ความสำคัญให้แบบทั้ง ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานนะครับ เพื่อ เป็นมรดกให้ลูกหลานต่อไปนะครับ
ได้ยินครั้งแรกก็รู้สึกดีใจครับที่มีโครงการอะไรที่ลงมาแบบนี้ครับ เพราะเจ้าที่เราอยู่พื้นที่ชายขอบป่าการเข้าเจ็บป่วยรักษา การจะเข้าเมือง ไปหาหมอหาอะไรนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาการเดินทางค่อนข้างที่จะนานนะครับ แต่เมื่อมีโครงการตรงนี้มามีแพทย์มีอะไรมาทำให้ เราเจ้าที่และชาวบ้าน ในพื้นที่นะครับ ก็ได้รับความสะดวกสบาย ปรึกษาเรื่องยาเรื่องเจ็บป่วยเราก็ ปรึกษากับหมอได้ทันทีครับ คือเป็นโครงการที่ดีครับก็อยากจะฝากคุณหมอและทีมกาชาดนะครับ ว่าทางเจ้าที่ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญให้ความสำคัญกับเจ้าที่ ที่อยู่ไกลห่างนะครับ ซึ่งความเจ็บป่วยการรักษา นะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านนะครับ ที่มาในวันนี้ นะครับ เราก็รู้สึกดี
การออกลาดตระเวนของผู้พิทักษ์ป่าในแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า1สัปดาห์ ต้องบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ป่า และคอยสกัดกั้นผู้ลักลอบล่าสัตว์ อีกทั้งคอยสอดส่องผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่า รวมไปถึงการเฝ้าระวังและดับไฟป่า ด้วยเหตุนี้ส่วนหนึ่งทำให้ผู้พิทักษ์ป่าต้องประสบพบกับปัญหาทางด้านสุขภาพ โรคภัยไข้เจ็บที่มาจากการลาดตระเวน ทั้งยังขาดโอกาสในการรักษาพยาบาล
จริงๆแล้วค่ะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เนาะเขาต้องเข้าป่าอยู่ตลอดเดือนละ 15-20 วันเนี่ยค่ะมันก็ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยอยู่แล้วหรือว่าเป็นโรคต่างๆที่มากับสัตว์ป่าหรืออะไรเงี้ยค่ะการที่มีหน่วยแพทย์ตรงนี้เข้ามาก็จะทำให้เขาเหมือน เข้าถึง เรื่องของการเข้ารักษาพยาบาลนะคะได้ง่ายขึ้นไม่ต้องออกไปรักษาถึงโรงพยาบาลเพราะว่าการเดินทางในพื้นที่ออกมาบางทีใช้เวลาเป็นวันหรือครึ่งวันจริงๆเจ้าหน้าที่มีเวลา ลาพักไม่เยอะถ้าเกิดว่าจะต้องเดินทางไปเข้ารับการรักษาเนี่ยค่ะเขาอาจจะไม่สะดวกนักหรือไม่อยากจะไปเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาหลายวันนะคะต้องเดินทางไกลด้วยค่ะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่มีเกือบทุกพื้นที่ที่เราไปเนี่ยคือเราจะพบว่าเจ้าหน้าที่มีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่จากการแบกของหนักในการลาดตระเวนเนี่ยค่ะเพราะว่าเป้ใบหนึ่งของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะต้องบรรจุของต่างๆในการดำรงชีวิตในป่าเนาะ5วัน6วันเนี่ยน้ำหนักเป้ใบหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ15ถึงเกือบ20กิโลกรัมค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่แบกเป้นานๆอยู่ในป่าอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้ค่ะจริงๆโครงการนี้ค่ะที่สภากาชาดไทยเข้ามาค่ะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทั้งกับทางชาวบ้านในพื้นที่เองหรือทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆที่เราเข้าไปดำเนินโครงการด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเป็นการไม่ใช่แค่มาให้ระบบ พื้นฐานทางด้านสาธารณสุขอย่างเดียวแต่ว่าเป็นการเข้ามาให้กำลังใจพี่ๆที่เขาปฏิบัติงานอยู่ในป่าลึกอย่างน้อยเขาก็เห็นว่าเขาทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลอยู่ในพื้นที่ที่ลึกขนาดนี้ก็ยังมีคนให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจ เขาค่ะอย่างน้อยในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคือคนทั่วไปอาจจะไม่ได้ใส่ใจตรงนี้มากนักค่ะแต่ว่ายังมีทางหน่วยแพทย์ค่ะที่มองเห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือเขา
การดูแลสุขภาพผู้พิทักษ์ป่าจึงเป็นสิ่งสำคัญ ทำให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สภากาชาดไทย จึงริเริ่มดำเนินงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สำนักงานบรรเทาทุกข์ สภากาชาดไทย เพื่อผู้พิทักษ์ป่าและชุมชนรอบป่า เจาะลึกในจังหวัดที่ห่างไกล พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขา การเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก เพราะอยู่ห่างไกล เป้าหมายคือเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ป่า และประชาชนที่อาศัยในชุมชนรอบป่า มีประชากรทั้งชาวไทยและชาวชนเผ่าต่างๆ ที่ไม่สามารถออกมารับบริการด้านสุขภาพได้อย่างสะดวกและทั่วถึง
จริงๆแล้วสำนักงานบรรเทาทุกข์อะค่ะก็มีภารกิจที่ช่วยเหลือคือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยแล้วก็เรื่องประชานามัยพิทักษ์แต่เรื่องนี้ค่ะเป็นเราช่วงนี้เราเน้นในเรื่องของผู้เปราะบางผู้ด้อยโอกาสฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ที่อยู่ในของผู้พิทักษ์อะค่ะซึ่งมันอยู่ชายขอบของประเทศซึ่งมันก็จะเป็นในกลุ่มของผู้ด้อยโอกาสหรือผู้เปราะบางพวกนี้เราก็คือเลยเน้นถึงกลุ่มนี้ค่ะ